สวัสดีครับวันนี้ครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของความขาวเรื่องสิวมาแนะนำนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ โมนาไวท์กลูต้าครับนี่ครับแพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับจะมี เม็ดเป็นอย่างนี้ เม็ดสีขาวนะครับ กินง่ายมากเลยครับ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอน zinc นะครับ ช่วยเรื่องของผิวเรื่องของสิวโดยตรงนะครับ ก็ เป็นกลูต้าที่มีโมเลกุลเล็กนะครับ ก็สามารถดูดซึมได้แม้ขณะท้องว่างนะครับ คือไม่กินข้าวก็สามารถกินได้ครับ เห็นผลเร็วภายใน 7 วันนะครับ ก็ ตัวนี้ 30 แคปซูลราคา 590 บาทครับ คนที่สนใจที่จะอยากมีผิวขาวผิว เปล่งปลั่งขึ้นก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับโมนาไวท์กลูต้าไวครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ